รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน ถ้าไม่อยากน็อกต้องสวมหมวกกันน็อก
จักรยานสีชมพูพิงอยู่ที่กำแพงบ้าน มะลิวิ่งมาที่จักรยานสีชมพู โดยมีหมาน้อยวิ่งตามมาติดๆ
หมาน้อยไปขี่จักรยานกัน
มะลิ หนูลืมอะไรหรือเปล่าลูก
มะลิเบรกแล้วหันมามองหน้าคุณพ่อ
ลืมอะไรเหรอคะ
พ่อถือหมวกกันน็อกเดินมาหามะลิ
หนูไม่ใส่มันอึดอัด
ต้องใส่ค่ะ ถ้ามะลิขี่จักรยานแล้วเกิดอุบัติเหตุรถล้ม มีหมวกกันน็อกป้องกันหัวหนูไว้ เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่เป็นอันตรายมาก
พ่อใส่หมวกกันน็อกขี่จักรยานมาหามะลิ
เห็นไหม คุณพ่อยังใส่เลย
มะลิใส่เหมือนคุณพ่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้วหรือยังลูก
พร้อมค่ะ
พ่อขี่และมะลิไถจักรยานออกมาหน้าบ้าน โดยมีหมาน้อยวิ่งตามหลังหมาน้อยวิ่งเร็ว พ่อขี่จักรยานตามมา
หมาน้อยมาแข่งกัน ใครถึงสนามเด็กเล่นก่อนคนนั้นชนะ
มะลิไถจักรยานเร่งแซงหมาน้อยไป ภาพข้างหน้าคือสนามเด็กเล่นมะลิเท้าไถจักรยานอย่างเร็วจักรยานของมะลิสะดุดหินก้อนใหญ่ มะลิกระเด็นหลุดออกจากจักรยาน
มะลิ
มะลิกระเด็นไปที่ต้นไม้ข้างทาง
มะลิ
มะลิจับหัวที่มีหมวกกันน็อกอยู่โผล่หน้าออกมาจากพุ่มไม้หมาน้อยคลางหงิงหงิงพ่อเข้าไปดูมะลิใกล้ๆ
อุ้ย
เมื่อกี้หัวหนูชนพุ่มไม้ เจ็บหัวหรือเปล่า
มะลิถอดหมวกกันน็อก
หนูไม่เจ็บหัว แต่หมวกหนูเป็นแผลใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ
หมวกกันน็อกมีรอยขูดเป็นแนวยาว
ไหนขอพ่อดูหัวหน่อย ไม่มีแผลฮ่อยดีนะ หนูสวมหมวกกันน็อก ไม่งั้นหัวหนูคงเป็นแผลแบบนี้
ขอบคุณหมวกกันหัวเจ็บนะ
เดินไหวไหมลูก ไปนั่งพักที่สนามเด็กเล่นก่อนดีไหมลูก
ที่สนามเด็กเล่น พ่อและมะลิเข็นจักรยานมา มีหมาน้อยเดินตาม เด็กคนอื่นกำลังเล่นกองทราย ในขณะที่มีเด็กชายคนหนึ่งขี่จักรยาน ไม่สวมหมวกกันน็อกผ่านหน้ามะลิ
ทำไมพี่คนนั้นเขาไม่ใส่หมวกล่ะคะ
นั่นสิลูก
พี่เขาไม่กลัวหัวเป็นแผลเบ้อเริ่มเหรอคะ
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ การใส่หมวกกันน็อกช่วยป้องกันหัวไม่ให้เจ็บ
แต่หนูรู้หมวกกันหัวเจ็บ
<laughs> ชื่อหมวกกันเจ็บก็น่ารักดีนะ เพราะฉะนั้นเวลาขี่จักรยานหนูต้องทำยังไงคะ
ใส่หมวกกันหัวเจ็บทุกครั้งค่ะ
รวมทั้งเวลาหนูนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่อ ขับออกไปบนถนนก็ต้องใส่หมวกอะไรนะ
หมวกกันหัวเจ็บค่ะ
หัวไม่เจ็บ ตำรวจก็ไม่จับ
ใส่หมวกกันหัวเจ็บ ตำรวจไม่จับ
<laughs>
หนูอยากเล่นสไลเดอร์แล้วค่ะ
เอาสิลูก
มะลิใส่หมวกกันน็อก
เอ เล่นสไลเดอร์ไม่ต้องใส่หมวกกันหัวเจ็บก็ได้นะ
แต่หนูอยากใส่ค่ะ
อ่ะ งั้นตามใจ
มะลิเล่นสไลเดอร์โดยมีหมวกกันน็อกอยู่บนหัว
เด็กๆต้องใส่หมวกกันหัวเจ็บเวลาขี่จักรยาน หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์ทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัย หัวไม่เจ็บ ตำรวจไม่จับนะครับ